สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้ KruJaa พาทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์บ้าน Jim Thompson ค่ะ เป็นบ้าน Thai สวยมาก บ้าน Thai ไม้สักทรงสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ที่ Jim Thompson เคยอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ผ้า Thai สวยๆกันค่ะ เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ คนละ 200 บาทค่ะ เพื่อเข้าชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ คุณ Jim Thompson แนะนำตัวได้ไหมคะ
Thank you, KruJaa. Hello. My name is Jim Thompson. I am an American entrepreneur who helped popularize Thai silk worldwide. In 1946, after World War II, I moved to Thailand and worked with the local silk industry to revitalize and develop it. I combined local techniques and designs to create high quality and beautiful silk products. I established my own brand, Jim Thompson Thai Silk, and made Thai silk well known globally. My silk products gained popularity for their beauty and excellent quality, spreading across the world. Furthermore, I contributed to the development of the Thai silk industry and supported the economic prosperity and preservation of local culture in the villages. I collaborated with local silk producers, promoting job creation and the preservation of traditional production techniques. Unfortunately, I disappeared under mysterious circumstances in 1967, and my fate remains unknown. However, my achievements and influence in the silk industry are still recognized today.
ตามมาเลย แฟชั่นเสื้อผ้าสไตล์จิมของ Jim Thompson เสื้อผ้าจะเน้นสีสันนะ อันนี้ก็จะมีคอลเลกชันใหม่ๆ สดใส มีกระเป๋าด้วย อันนี้ไม่รู้ราคา เนี่ยรู้กระเป๋าใบนี้ราคา 4,700 บาทค่ะ ผ้าเบาสบายมาก ใส่ในประเทศ Thai ดีมากเลย เหมาะกับอากาศร้อนๆ ใส่เที่ยว เฮ้ย เสื้อยืดลายสวยมาก เพ้นลายสวยอ่ะ ใส่คู่กับกางเกงนี้สีสดใส นี่ผ้าพันคอนะ เป็นผ้าไหมพันและเย็นสบายมากๆ นิ่มมากๆเลยค่ะ ผ้าไหมไทย นี่ไง ที่แบบ ถ้าเราสนใจลายผ้าไหนเราก็แตะที่ลายผ้านี้ปุ๊บ แบบสไตล์ผ้าแบบสีสันแบบอีสาน เป็นผ้าไหมสไตล์อีสาน เนคไทก็มี นี่ ราคา โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย ที่นี่นะมีไกด์พาชมพิพิธภัณฑ์ มีไกด์ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสด้วยค่ะ
And based on his success, he formed the now well-known Jim Thompson.
นี่ พญาครุฑสวยมากเก่าแก่มากโบราณมากๆเลย แล้วก็มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาค่ะ ซึ่งล้ำค่าแล้วก็สวยงามมาก โอ้ย พระพุทธรูป พระพุทธชินราชสวยมากเลยค่ะ อายุเก่าแก่มากๆเลย ล้ำค่า เป็นไม้แกะสลักสวยมากค่ะ วันนี้ KruJaa พาทุกคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้าน Jim Thompson ค่ะ เป็นบ้านที่ Jim Thompson อยู่อาศัยจริงๆค่ะ เป็นบ้านไทยสไตล์อยุธยาค่ะ แล้วก็ไปชม วัตถุโบราณเก่าแก่ มูลค่าหลายร้อยปีที่หาชมยากแล้วค่ะ Jim Thompson ได้มารวบรวมไว้ที่นี่นะคะ และตอนนี้ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมกันค่ะ มาดูแล้วก็เพลิดเพลินได้ความรู้มากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศที่ ต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาชมที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์ Jim Thompson ค่ะ ได้ความรู้และก็เพลิดเพลิน ทริปหน้า KruJaa ไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ